มาเที่ยวชลบุรีแต่ไม่รู้จะกินอะไรตามนอนว่างๆมาร้านนี้เลยผ่านมาแถวอ่างศิลาไม่แวะร้านนี้ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยคุณนะกับร้านจงเจริญทะเลถาดอ่างศิลาร้านซีฟู้ดตามสั่งที่เริ่มต้นแค่หกสิบเปิดได้ไม่นานแต่ร้านเป็นกระแสมากบอกว่าเด็ดจริงไรจนต้องตามมาลองเมนูที่ร้านเยอะและให้เด็ดยืนหนึ่งเลยคือแกงเขียวหวานทะเลรวมมาแบบร้อนๆเครื่องแน่นกลิ่นหอมเข้มรสชาติคือแบบชัดมากเชฟนี่มืออาชีพสุดๆไม่ได้อวยเลยนะมันอร่อยวัตถุดิบเขาสดเนื้อแน่นคำไหนก็เด้งลิ้นทุกคำใครชอบทานแบบราดข้าวที่ร้านก็เราสั่งเป็นข้าวทะเลรวมทอดกระเทียมจริงคือได้แบบนี้เลยตรงปกแน่นอนคือแบบหอมกระเทียมมากคือชอบซีฟู้ดเขามากเนื้อแน่นเด้งทุกคำแหละตามสั่งที่ตามหาเรายังลองเป็นข้าวผัดปูข้าวร่วนๆปูเน้นๆเพิ่มความสดชื่นด้วยมะนาวรสชาติคือดีกลมกล่อมหอมกระทะชัดมากใครชอบกินปูเหมือนเราแนะนำให้ลองปูก้อนผัดผงกะหรี่ปูมาแบบเป็นก้อนๆเน้นๆร้านเขาไม่ห่วงเครื่องเลยเราสั่งมากินกับแฟนสองคนคืออิ่มจนจุกชาติคือร้านไม่ได้ผัดรีบๆแบบมีความพิถีพิถันสุดๆมีราดหน้าเส้นใหญ่ทะเลรวมเมนูใหม่ที่ร้านเพิ่งเพิ่มเข้ามาใครชอบเส้นแบบไหนก็สั่งได้เลยราดคือเข้มข้นมากเขาให้เยอะมากเสิร์ฟมาแบบล้นๆเลยและปิดท้ายด้วยของหวานสาคูกะทิสดมะพร้าวอ่อนเลยว่ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังอร่อยครบจบเที่ยวต่อได้เลยชื่อร้านนี้ไว้ให้ดีจงเจริญทะเลถาดอ่างศิลาหมดและตามไปลองกันได้เลยจ้า
ตาม ใคร นะ เป็น พึ่ง เขา จริง เอง มาก เสริม ค้น นี่ จริง กัด ส่วน มี ของ กิน และ นี่ หา ก้อน เพิ่ม รส กิน มาก เสิร์ฟ คือ อะ รสชาติ และ เป็น มา น้ำ ล้าง และ สะ บอก อิ่ม จำ จง ปัก